เกนะคะเป็นหนึ่งใน40ล้านคนนะคะที่มีปัญหาเรื่องปวดข้อปวดเข่านิ้วมือนิ้วเท้าชานะคะวันนี้นะคะพี่เกศไม่ต้องทนทรมานกับปัญหาปวดข้อปวดเข่านิ้วมือนิ้วเท้าชาแล้วนะคะเพราะว่าพี่เกศได้มัคครนโนโลโยกกล่องนี้ค่ะเขาเป็นสุดยอดอาหารเสริมอาหารเซลล์ช่วยให้พี่เกศไม่ต้องทนทรมานกับอาการปวดข้อปวดเข่านิ้วมือนิ้วเท้าชาอีกต่อไปแล้วนะคะเพราะว่าสมัยตะก่อนนี้นะคะพี่เกศจะต้อง ไปหาหมอด้วยอาการปวดข้อปวดเขา่าต้องกินยาเป็นกำๆนะคะนิ้วมือนิ้วเท้าชานิ้วมือที่เคยเป็นข้อเสื่อมนะคะเกือบจะต้องโดนเกากระดูกนะคะตอนนี้เห็นไหมคะไม่ไม่ปวดแล้วนะคะเกือบจะหายเป็นปกติแล้วนะ,ะเพราะพี่เกดได้ดื่มมอคโนลอริโอเนี่ยนะคะทาให้กระดูกเขาเห็นไหมคะเกือบจะเป็นปกติคุณหมอไม่ต้องนัดผ่านัดเกาเลยนะคะพี่เกดดีใจมากๆเลยคะ่ะที่กาแฟม ok อคโนลอริโกล่องนี้สามารถช่วยเรื่องปัญหาปวดข้อปวดเขา่า นิ้วมือนิ้วเท้าชาของพี่เกศทําให้พี่เกศต้องทนทรมายก,กับอาการนี้ใครที่มีอาการปวดข้อปวดเข่า,ขานิ้วมือนิ้วเท้าชานะคะพี่เกศแนะนำมอคคุนูรอยโยก่องน,นี่นะคะเขาดีจริงๆค่ะเห็นไหมคะเขาเป็นสารสกัดที่สุดยอดนวัตกรรมที่ทําให้อาการของพี่เกศหายไปเลยค่ะพี่เกศกินเช้ากลางวันเย็นหรือว่าแล้วแต่ว่าอยากจะกินเวลาไหนพี่เกศเครื่งกินนะคะเพราะว่าเขาอร่อยมา,มากๆค่ะเป็นกาแฟผสมโกโก้ที่เป็นสุดยอดอาหารเครื่องดื่มที่พี่เกศ ชอบมากๆเขามีมีรถอร่อยนะคะใครที่มีปัญหารเรื่องสุขภาพปวดข้อปวดเข่านิ้วมือนิ้วเท้าชาแนะนํานี้เลยค่ะพี่เกน,นะคะมีเป็นหลักฐานตัวเป็นๆมาบอกต่อแล้วค่ะว่าเขาสามารถช่วยเราได้จริงๆนะคะอย่าทนทรมานกับอาการปวกข้อปวดเข่าอ,อ,อยู่เลยนะคะนี่นะคะมอคเร์ยค่ะสุดยอดอาหารเซลล์นะคะช่วยเราได้จริงๆ